สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มโพสต์ถามใช่ต้นกล้วยด่างไหมชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เหมือนเจอขุมทรัพย์วงการต้นไม้เป็นที่นิยมมากและมาแรงสุดในช่วงนี้จนต้นไม้บางชนิดมีคนสนใจซื้อและประมูลในราคาที่แพงมากหลักแสนถึงหลักล้านซึ่งล่าสุดผู้ใช้ Facebook ชื่อโนรพรได้โพสต์รูปภาพต้นกล้วยลงในกลุ่มคนรักต้นกล้วยด่างพร้อมระบุข้อความว่าด่างไหมครับเจอในดงหญ้าแถวบ้านครับหลังจากที่ผู้ใช้ Facebook คนดังกล่าวได้โพสต์สอบถามไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากทั้งแสดงความยินดีพร้อมแนะนำเก็บให้ดีและบอกว่าต้นกล้วยในรูปคือด่างหินอ่อนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเจอของดีเขาให้แล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอยากเจอแบบนี้บ้างซึ่งบางคนก็บอกว่านี่คือขุมทรัพย์พร้อมทั้งบอกราคาของต้นกล้วยด่างอีกด้วยซึ่งราคาที่บอกในคอมเมนต์ก็คือ 17,000 เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ